เวลา7.58นาฬิกา58นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงภาคกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้ผลอากาศเอกสถิตพงสุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่มถวายพระพรเชยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบ28กรกฎาคม2567ณบริเวณหน้าประตูภูทรลีลาดพระลานพระราชวังดุสิต โดยมีพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตนานรองปลัดกระทรวงกลาโหมในนามรัฐบาลและผสกนิกรชาวไทยกล่าวถวายพระพรเชัยมงคลพร้อมนำผู้แทนหน่วยงานภาคราัฐภาคเอกชนภาคประชาชนจิตอาสาและกลุ่มชาติพันธุ์อาทิกระทรวงต่างๆกรุงเทพม,มหานครสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมาราชินูปถัมภ์สมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทยบริษัทเบรลลย์ยูกเกอร์จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบร์เรจำกัดมหาชนบริษัทบุญรอดบริเวรีจำกัดบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดวชิราวุธวิทยาลายัยและชมรมไทยใหญ่เชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่มประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ทูบเทียนแพรจำนวน45หคู่ไปทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ